ก็คือหนึ่งนิวตันซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากันหารกันก็จะ เท่ากับหนึ่งเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเรากำหนดหน่วยของปริมาณต่างๆเหล่านี้ลักษณะตามที่ผมเขียนไปเนี่ยตัว K ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เรามาต่อกันที่กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันนะครับสำหรับวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยผมแสดงให้คุณเห็นในเบื้องต้นแล้วว่าเมื่อมีแรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์กระทำต่อวัตถุนะครับวัตถุจะมีความเร่งในวิดีโอนี้เราจะมาหาความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ระหว่างแรงลัพธ์ครับกับความเร่งโดยที่เดี๋ยวเราจะใช้ภาพ สามจุดสี่ นะครับก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแรงซึ่งในที่นี้ก็คือแรงลัพธ์นะแต่เดี๋ยวเวลาเขียนเนี่ยผมอาจจะย่อๆหน่อยพูดว่าแรงเฉยๆแล้วก็ตัวซิกมา F ผมอาจจะเขียนเป็น F เฉยๆอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะวาดภาพนี้ให้ดูทีนี้เดี๋ยวคุณดูภาพนี้ในหนังสือคู่ไปแล้วกันนะครับ ผมอธิบายให้ฟังเรื่อยๆตามนี้เริ่มต้นก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมแสดงให้คุณเห็นแล้วว่าถ้ามีแรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์กระทำต่อวัตถุนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุจะมีความเร่งเราก็เลยจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์กับความเร่งครับทีนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวความเร่งนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์อย่างเดียวก็คือว่าตัวความเร่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์ด้วยจากที่เมื่อกี้นี้จากวิดีโอที่ผ่านมาที่ผมแสดงให้คุณดูแต่ว่าความเร่งของวัตถุเนี่ยเมื่อมีแรงลัพธ์มากระทำเนี่ยมันยังขึ้นอยู่กับมวลด้วยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะดูความสัมพันธ์สองส่วนนะครับก็คือดูความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งกับแรงลัพธ์แล้วก็ดูความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งกับมวลนะครับเมื่อนะครับมีแรงลัพธ์มากระทำนะมวลนี้ก็คือการวัดความเฉื่อยนะครับโอเคเริ่มต้นก็จะอยู่ในภาพ สามจุดหก เมื่อกี้นี้นะครับเอ่อ สามจุดสี่ เมื่อกี้นี้นะครับผมวาดภาพให้ดูทีละกรณีสำหรับกรณีตามภาพ สามจุดสี่ เนี่ยเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งกับแรงลัพธ์ก่อนนะครับก็คือผมใช้เป็นกรณีง่ายๆก็ดูตามกันไปแล้วกันนะก็จะเป็นรถเข็นแล้วกันนะครับ รถเข็นก็จะมีมวลค่าหนึ่งนะครับเราไม่ได้สนใจมวลมันนะตอนนี้เราจะสนใจความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์ก็คือสมมุติว่าก็มีคุณอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะทำการเข็นรถเข็นนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็กำหนดให้รถเข็นมันอยู่นิ่งๆแล้วกันจากนั้นผมก็จะออกแรงกระทำต่อรถเข็นนะครับก็คือออกแรงกระทำก็คือแบบนี้ซึ่งจริงๆก็คือเป็นแรงลัพธ์นะแต่บางครั้งเดี๋ยวผมอาจจะเขียนย่อๆเป็นแรงเฉยๆอย่างนี้แล้วกันแต่ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมอธิบายแล้วว่าแรงที่ว่านี้คือแรงลัพธ์นะ โอเคงั้นถ้าผมไม่ลืมผมก็จะเขียนซิกมา F ไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันเมื่อผมใช้แรงกระทำต่อวัตถุก็ตามที่เราอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือวัตถุก็จะเปลี่ยนสภาพจากหยุดนิ่งในกรณีคือกำหนดให้เริ่มต้นจากสภาวะหยุดนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุก็จะเปลี่ยนจากสภาวะหยุดนิ่งแล้วก็เริ่มเคลื่อนที่นะครับเริ่มเคลื่อนที่ทีนี้พอวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ก็จะมีความเร่งค่าหนึ่งครับ เพราะว่าเปลี่ยนจากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่เราจะพิจารณาการเคลื่อนที่ของรถเข็นนะครับจากหยุดนิ่งก็คือความเร็วเป็นศูนย์จนกระทั่งรถเข็นมีความเร็ว v สักค่าหนึ่งแล้วกัน มีความเร็ว v อย่างนี้นะครับเอาวาดง่ายๆแล้วกันมีความเร็ว v ค่าหนึ่งภายในช่วงเวลาก็คือเป็นช่วงเวลา t แล้วกันนะครับก็จะ พยายามจะลงรายละเอียดเพื่อให้คุณพอติดตามได้นะครับเวลา t นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์กับความเร่งเพราะงั้นผมผมก็จะเปลี่ยนตัวแรงลัพธ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูความเร่งเป็นยังไงสำหรับกรณีต่อไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแรงลัพธ์ครับโดยการเพิ่มแรงลัพธ์ให้มากขึ้น วัตถุของเรายังคงเป็นวัตถุเดิมนะครับก็คือมวล m รถเข็นเนี่ยแล้วผมก็ทำการเพิ่ม แรงลัพธ์เข้าไปคราวนี้ผมเพิ่มเป็นสองเท่านะครับก็คือของเดิมเนี่ยซิกมา F ผมก็เขียนเป็นสองเท่าก็คืออย่างนี้ก็ได้ นะครับบางทีผมก็เขียนง่ายๆอย่างนี้กันเป็น สอง เอฟ อย่างนี้นะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับแล้วก็วัตถุก็เริ่มต้นจากสภาวะหยุดนิ่งเหมือนกันจากนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่ของวัตถุตั้งแต่หยุดนิ่งนะครับจนกระทั่งวัตถุมีความเร็ว v เหมือนเดิมเนี่ยแหละซึ่งเราจะพบว่าในกรณีที่เราใช้แรงเพิ่มขึ้นนะครับ เราใช้แรงเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเนี่ยนะครับเป็นสองเท่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุจะเปลี่ยนจากหยุดนิ่งไปเป็นความเร็ว v เหมือนเดิมเนี่ยจะใช้เวลาน้อยลงครับมันจะใช้เวลาลดลงเหลือแค่ เวลาที่ใช้นะครับจะลดลงเหลือแค่ครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ทดลองได้จะใช้เวลาเหลือครึ่งหนึ่งซึ่งถ้าคุณเอาไปทำการคำนวณความเร่งนะครับคุณลองดูผมคำนวณความเร่งให้ดูง่ายๆทางด้านขวามืออย่างนี้แล้วกันกรณีทางนี้นะครับเราบอกว่าความเร่งเนี่ยเท่ากับการเปลี่ยนความเร็วก็คือความเร็วที่จุดปลายก็คือ v ลบด้วยจุดต้นก็คือความเร็วตอนเริ่มต้นหยุดนิ่งก็คือศูนย์หารด้วยเวลา t นะครับงั้นความเร่ง a ตรงนี้จริงๆก็คือเท่ากับ v หารด้วย t พอมาเป็นกรณีนี้นะครับเราก็จะหาความเร่งในกรณีนี้นะครับก็จะพบว่าเท่ากับการเปลี่ยนความเร็วก็ยังคงเป็นความเร็วที่จุดปลายลบด้วยความเร็วที่จุดต้นก็คือหยุดนิ่งแล้วก็หารด้วยเวลาครับแต่คราวนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยเนื่องจากเราใช้แรงลัพธ์มากขึ้นเวลาที่ใช้ลดลงครึ่งหนึ่งครับก็เหลือแค่ t ส่วนสอง พอเราจับตรงนี้หารกันนะครับก็สองตัวนี้ขึ้นไปคูณข้างบนก็จะเป็น สอง v หารด้วย t อย่างนี้นะครับซึ่งเราจะพบว่า v หารด้วย t ก็คือความเร่ง a ของเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ สอง เอ จะตกหน่อยนะครับงั้นความเร่งผมเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ความเร่งในกรณีที่สองนี้จะเห็นได้ว่า เพิ่มเป็นสองเท่าครับเมื่อแรงที่กระทำต่อวัตถุเพิ่มเป็นสองเท่าความเร่งก็เพิ่มเป็นสองเท่าด้วยเพราะฉะนั้นผมเขียนให้ดูนะก็เป็น สอง เอ โอเคนะ อันนี้ก็คืออยู่ในภาพ สามจุดสี่ ผมแสดงให้ดูให้ละเอียดมากขึ้นนะครับทำนองเดียวกันครับ ก็จะไปเร็วๆสำหรับในกรณีที่สาม วัตถุยังคงเป็นวัตถุเดิมครับ ก็คือวัตถุก็คือรถเข็นมวล m แล้วก็ คราวนี้เราก็ เพิ่มแรงครับ ให้เป็น สาม เท่าก็คือเป็น สาม เอฟ นะจริงๆแล้วมันก็คือต้องเป็น สาม เท่าของซิกมา F อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิจารณาเดี๋ยวนะครับ ขอเปลี่ยนสี นะครับ แล้วก็พิจารณาการเคลื่อนที่ของ รถเข็นจากหยุดนิ่งจนกระทั่งมีความเร็ว v เหมือนกัน ก็จะพบว่ามันก็จะมีความเร็ว v เร็วขึ้นครับ ใช้เวลาสั้นลง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใช้แรงมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เปลี่ยนความเร็วได้เร็วขึ้นนะครับ จากศูนย์ไปเป็น v มันก็ใช้เวลาน้อยลง ปรากฏว่าในกรณีนี้นะครับ ใช้เวลาลดลงครับ ลดลงจากกรณีแรกที่เป็น t เนี่ย ใช้เวลาลดลงเหลือแค่หนึ่งในสามอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะหาความเร่งในกรณีนี้ได้ ก็ทำนองเดียวกับอันนี้ครับ หาความเร่งเร็วๆนะ ความเร่งในกรณีนี้ก็จะได้ออกมาว่า ความเร่งก็เท่ากับการเปลี่ยนความเร็ว ซึ่งในที่นี้เราก็ใช้ความเร็วเดียวกันนะ ลบกับความเร็วที่จุดต้นก็คือหยุดนิ่ง หารด้วยเวลา คราวนี้เวลาเหลือ t ส่วนสามครับ ก็จะทำนองเดียวกับกรณีนี้ เอาสามขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะเป็น สาม v หารด้วย t v หาร t ก็คือความเร่งจากกรณีแรกก็เป็นสามเท่าอย่างเงี้ย งั้นจะเห็นได้ว่ากรณีสุดท้ายที่เราพิจารณาเป็นตัวอย่างเนี่ย ความเร่งก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า จากกรณีเริ่มต้นครับ คุณจะเห็นได้ว่า เมื่อเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์กับความเร่งนะครับ เมื่อแรงลัพธ์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ความเร่งก็เพิ่มเป็นสองเท่าครับ แรงลัพธ์เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า ความเร่งก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แรกนะครับ ระหว่างความเร่งกับแรงลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็คือ เราได้ออกมาว่าความเร่งแปรผันตรงครับ กับ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุครับ โอเคนะ ตามนี้อธิบายให้ฟังนี่คือภาพ สามจุดสี่ คราวนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมวาดเพิ่มเติมนะครับ ขอขยับลงมา เราจะมาดู ขยับลงมานี้เลยกัน เราจะมาดูความสัมพันธ์ต่อไปครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเร่ง กับมวลครับ หมายถึงว่ามีแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุนะ แต่ว่าแรงลัพธ์ของเราไม่เปลี่ยน แต่เราจะเปลี่ยนตัวมวล ซึ่งหมายถึงความเฉื่อยของวัตถุเนี่ย เปลี่ยนให้มันมากขึ้นน้อยลง แล้วดูว่ามีผลยังไงต่อความเร่งที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค เรายังคงใช้วัตถุเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ครับ ก็คือเป็นรถเข็น ซึ่งรถเข็นเนี่ย คราวนี้เราจะเปลี่ยนมวลมันนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย เรากำหนดให้รถเข็นมีมวล m แล้วกัน นะครับ แล้วผมก็ใช้แรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุนะครับ เพื่อให้วัตถุเปลี่ยนสภาวะจากหยุดนิ่งนะครับ โดยแรงลัพธ์ที่ว่านี้ก็ใช้เป็นซิกมา F ไม่เปลี่ยน นะ เราไม่เปลี่ยนแรงลัพธ์นะ แต่เราจะเปลี่ยนมวลนะครับ โดยที่ตอนเริ่มต้นเนี่ย เรากำหนดให้ตัววัตถุเริ่มต้นจากหยุดนิ่ง เขียนกำกับไว้นิดนึงแล้วกัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้แรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุ วัตถุก็จะเปลี่ยนสภาวะครับ จากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่นะครับ เป็นเคลื่อนที่ ซึ่งวัตถุเปลี่ยนจากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่เนี่ย เราจะพิจารณา ตอนที่วัตถุเปลี่ยนความเร็วแล้วมีความเร็วเท่ากับ v เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะหาความเร่งได้ค่าหนึ่งนะครับ หาความเร่งได้ค่าหนึ่ง อย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ จากนั้นเราทำการเปลี่ยนตัวมวลนะครับ ก็คือความเฉื่อย ซึ่งอย่างที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้แล้วว่า เราสามารถที่จะวัดมวลของวัตถุได้จากปริมาณเนื้อสารก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราอาจจะใส่ของเข้าไปในรถเข็นให้มากขึ้น สมมติผมเปลี่ยนมวลเป็นสองเท่าเลยครับ จากมวล M เป็นมวล สอง เอ็ม นะครับ แล้วก็ใช้แรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุเท่าเดิมครับ เราไม่เปลี่ยนแรงลัพธ์เพื่ออะไร เพื่อจะดูผลของมวลต่อความเร่งนะครับ ยังคงใช้แรงลัพธ์เท่าเดิมนะ เท่าเดิมครับ แล้ววัตถุก็จะเปลี่ยนสภาวะการเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งครับ เราจะดูการเปลี่ยนสภาวะจากหยุดนิ่งจนกระทั่งมีความเร็ว v เท่ากัน ปรากฏว่าเนื่องจากรถเนี่ยมันมีมวลมากขึ้น ถ้าคุณลองนึกภาพนะ รถเข็นของคุณจะใส่ของไปเยอะขึ้น คุณใช้แรงเท่าเดิม มันจะเปลี่ยนความเร็วจากหยุดนิ่งเนี่ยจนกระทั่งมีความเร็ว v เนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันหนักอ่ะ มันจะใช้เวลานานกว่าเดิม อันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านนะ มันก็จะ ใช้เวลานานในการที่จะเปลี่ยนจนกระทั่งมีความเร็ว v เท่ากับกรณีนี้ คืออันนี้ สอง เอ็ม นะครับ นั้นคุณจะเห็นได้ว่าเมื่อพิจารณาการเปลี่ยนช่วงของความเร็วเท่าๆกันแล้วเนี่ย กรณีนี้นะครับใช้เวลามากกว่านะครับ เขียนกำกับไปงี้ก็ได้ ใช้เวลามากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อใช้เวลามากขึ้นความเร่งก็จะน้อยลงนะ เพราะว่าเอ่อเขียนกำกับไปด้านขวา เพราะว่าความเร่งเท่ากับการเปลี่ยนความเร็วหารด้วยเวลา เมื่อเวลามากขึ้นความเร่งก็น้อยลง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ใช้เวลามากขึ้นก็จะมีความหมายว่าความเร่งก็จะลดลงนะครับ มีความเร่งแหละ แต่มีความเร่งลดลง คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อมวลเพิ่มขึ้นความเร่งมันลดลงนะครับ ภายใต้เงื่อนไขว่าเราใช้แรงเท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันครับ ก็กรณีที่สามก็จะได้ข้อสรุปเดียวกัน ก็คือรถเข็นผมก็ทำการเพิ่มมวลให้มันนะครับ เป็นสามเท่าเลย แล้วก็ใช้แรงเท่าเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแรงเพื่อต้องการดูผลของมวลอย่างเดียว ก็คือใช้แรงก็ซิกมา F เหมือนเดิม แล้วก็ดูการเปลี่ยนสภาวะของตัวรถเข็นนะครับ จากหยุดนิ่งจนกระทั่งมีความเร็ว v เท่ากัน เนื่องจากว่าเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่ามวลมันเพิ่มขึ้นนะครับ เราใช้แรงเท่าเดิมมันหนักมากกว่ากรณีนี้อีกอะเพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนความเร็วช้าครับ กว่าจะมีความเร็วเท่านี้มันก็จะใช้เวลานานมากขึ้นครับ ผมขยับให้มาอยู่ทางด้านขวามือเนี้ยเพื่อต้องการให้คุณเห็นว่าใช้เวลานานมากขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็จะใช้เวลา มากขึ้นอีกใช้คำนี้แล้วกันนะครับมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นอีกจากกรณีนี้เพราะฉะนั้นความเร่งก็จะมีนะครับยังคงมีอยู่แต่ความเร่งก็จะลดลง อีกครับ คุณจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราสามารถสรุปได้ก็คือ เมื่ออันนี้ดูมวลนะเมื่อมวลเพิ่มขึ้น เห็นไหมมวลเพิ่มขึ้นนะครับ ความเร่งจะลดลงนะครับ ยิ่งเพิ่มมวลความเร่งยิ่งลดยิ่งลดลงภายใต้เงื่อนไขว่าแรงของเราไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ความสัมพันธ์ที่สองระหว่างความเร่งกับมวลก็คือว่านะครับความเร่งมันจะแปรผกผันกับมวลครับก็คือเขียนได้แบบนี้ คือถ้ามวลเพิ่มทั้งก้อนนี้มันจะน้อยลงนะยิ่งตัวหารเพิ่มทั้งก้อนก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะงั้นทั้งก้อนนี้คือความเร่งเพราะงั้นมวลเพิ่มความเร่งลดนะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งกับมวลภายใต้เงื่อนไขว่าแรงลัพธ์ไม่เปลี่ยนนะครับโอเคคราวนี้เราก็มาดูข้อสรุปนะครับข้อสรุปที่เราจะสร้างขึ้นผมขอเขียนทางด้านขวามือที่โล่งๆตรงนี้แล้วกันจากเมื่อกี้นี้เราได้ว่าความเร่งเนี่ยมันแปรผันตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนะครับแล้วจากนั้นที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆความเร่งแปรผกผันกับมวลครับเขียนแบบนี้ สองปัจจัยนี้สามารถรวมกันได้ว่าความเร่งแปรผันตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุและแปรผกผันกับมวลครับ เขียนความสัมพันธ์รวมกันได้ออกมาเป็นแบบนี้และนี่คือกฎข้อที่สองของนิวตันครับเป็นกฎการเคลื่อนที่นะแต่เราพูดสั้นๆว่ากฎข้อที่สอง นะครับกฎข้อที่สองของนิวตันซึ่งก็จะมีคำพูดอยู่ตามนี้เลยครับ โอเคมาดูคำพูดของกฎข้อที่สองของนิวตันบอกไว้ว่านะครับความเร่งนะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุความเร่งนะครับ ก็คือ A เป็นสัดส่วนโดยตรงกับแรงลัพธ์เห็นไหมต้องใช้คำว่าแรงลัพธ์นะครับ ที่กระทำต่อวัตถุเห็นไหมครับและ เป็นสัดส่วนผกผันกับมวลของวัตถุและก็คืออย่างนี้เป็นสัดส่วนผกผันกับมวลของวัตถุผกผันก็คือแบบนี้ โดยทิศของความเร่งอยู่ในทิศเดียวกับทิศของแรงลัพธ์เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับทิศของความเร่งอยู่ในทิศเดียวกับทิศของแรงลัพธ์เดี๋ยวตรงนี้อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคตอนนี้คุณเห็นแล้วนะว่ากฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันเนี่ยแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์กับความเร่งโดยมีมวลมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็คือตัวความเฉื่อยการวัดความเฉื่อยนะครับโอเคขอขยับลงมาเพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะ ยังไม่จบนะเรายัง มีรายละเอียดอีกเพราะงั้นผมจะเอาให้จบภายในวิดีโอนี้ในส่วนของกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองนะครับเมื่อกี้นี้เราได้ออกมาแล้วนะว่าความเร่ง แปรผันตรงกับแรงลัพธ์นะครับ แล้วก็แปรผกผันกับมวล m แบบนี้นะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์นี้เป็นสมการได้ผมเขียนออกมาเป็นแบบนี้นะก็คือเหมือนที่เราเรียนในคณิตศาสตร์แปรผันตรงก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็จะเท่ากับค่าคงตัวตัวหนึ่งคูณกับปริมาณทางด้านขวามืออย่างนี้นะครับ โอเคตัวนี้คือค่าคงตัวในสมการ จากนั้นเราจะมีการเลือกใช้ หน่วยของปริมาณต่างๆสามตัวนี้ก็คือความเร่งแรงลัพธ์แล้วก็มวลให้สอดคล้องกันเพื่อที่จะทำให้ค่าคงตัวตัวนี้มีค่าค่าหนึ่งนะครับในการเลือก ข้อมูลตรงนี้เนี่ยหน่วยตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกหน่วยแบบนี้นะครับเริ่มต้นก็คือความเร่งเราจะใช้หน่วยก็ตามระบบ เอส ไอ ครับหน่วยที่เราจะใช้ก็เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสองส่วนหน่วยของมวลนะครับเราก็ใช้การวัดหน่วยของมวลเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับแล้วก็ส่วนหน่วยของแรงลัพธ์ เรากำหนดให้เป็นหน่วยใหม่ที่ชื่อว่านิวตันเพื่อเป็นเกียรติแก่นิวตันและเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์เพราะงั้นใช้ตัวอักษรตัวใหญ่โดยที่กำหนดเอาไว้ว่าหนึ่งนิวตันกำหนดว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม คูณกับเมตรหารด้วยวินาทียกกำลังสองเรามาดูกันว่าการกำหนดหน่วยแบบนี้เนี่ยจะทำให้ค่าคงตัว k มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตามนี้เลยผมก็เอา ตรงนี้นะแทนผมแทนค่ามันด้วยหนึ่ง หนึ่งเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็ตัว k แล้วก็ตัวนี้แรงผมก็ใช้เป็นหนึ่งนิวตันนะครับ แล้วตัวมวลก็ใช้เป็นหนึ่งกิโลกรัม อย่างนี้นะครับความหมายก็คือแรงหนึ่งนิวตันเกิดจากการที่ มวลหนึ่งกิโลกรัมมีความเร่งหนึ่งเมตรต่อวินาทียกกำลังสองจากนั้นผมก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณเอาตัวนี้ย้ายไปหารนะครับก็จะเหลือตัว k ตัวเดียวแล้วผมเขียนสลับข้างกันนะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ k เท่ากับอันนี้ขึ้นไปคูณนะก็จะเป็นหนึ่งเมตรต่อวินาทียกกำลังสองคูณด้วยหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็หารด้วยตัวนี้ย้ายไปหารนะครับก็คือหนึ่งนิวตันจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะตัวข้างบนเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างบน ด้านบนตรงนี้นะครับ เรากำหนดให้เท่ากับหนึ่งนิวตันครับเพราะฉะนั้นตัวด้านบนเนี่ยก็คือหนึ่งนิวตัน ข้างล่างก็คือหนึ่งนิวตันซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากันหารกันก็จะ เท่ากับหนึ่งเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเรากำหนดหน่วยของปริมาณต่างๆเหล่านี้ลักษณะตามที่ผมเขียนไปเนี่ยตัว k ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นในสมการนะครับตัว k ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เวลาเป็นเลขหนึ่งก็จะเหลือ a เท่ากับซิกมา f หาร n m เวลาเราเขียนสมการเราก็ไม่นิยมเขียนในรูปของการหารนะก็เอามวล m ขึ้นไปคูณทางด้านนี้แล้วก็สลับข้างกันเราก็ได้สมการที่คุณคุ้นเคยมาตั้งแต่ม.ปลายครับก็คือซิกมา f จะเท่ากับมวลคูณกับ ความเร่งครับโอเคนะ ผมแสดงที่มาให้คุณดูให้ละเอียดชัดเจนนะครับยังไม่หมดนะคราวนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดตัวต่อไปก็คือส่วนนี้ครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทิศของความเร่งอยู่ในทิศเดียวกับทิศของแรงลัพธ์นะมาดูตรงนี้นะครับผมขอขยับที่มาลงมาตรงนี้แล้วกัน มาดูต่อที่ด้านล่างนะครับก็คือเรามีสมการเมื่อกี้สร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ อย่าลืมว่าหน่วยนิวตันนะครับหน่วยกิโลกรัมหน่วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสองค่า K จะเท่ากันหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะได้ว่าเนื่องจากว่าซิกมา F ก็คือการรวมแรงทั้งหมดตัวนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับรวมเสร็จแล้วก็ได้ปริมาณเวกเตอร์ ความเร่งเราเรียนมาแล้วจากบทที่สองนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์มีขนาดมีทิศทางนะครับ ส่วนตัวมวล m เป็นการวัดความเฉื่อยไม่มีการระบุทิศทางนะครับเป็นปริมาณสเกลาร์ครับ เรามาลองยกตัวอย่างดูแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นความสัมพันธ์ของทิศทางนะครับสมมุติว่าผมกำหนดให้ตัวมวลเนี่ยนะครับเท่ากับห้ากิโลกรัม นะผมขอเอ่อใส่ต่อท้ายลงมาตรงนี้แล้วกันนะครับมวลเนี่ยเท่ากับห้ากิโลกรัม ก็คูณกับความเร่งสมมุติว่าความเร่งเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ผมกำหนดให้เป็น สาม ไอ แล้วกันคือทิศตามแกนบวก x นะแล้วก็หน่วยก็เมตรต่อวินาทียกกำลังสองจากนั้นคุณก็คูณกันครับห้าคูณสามเป็นตัวเลขคูณกันก็ได้เท่ากับสิบห้านะ แล้วก็มีเวกเตอร์ i ผมเขียนตรงนี้ดีๆหน่อยตวัดเลยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น นะครับ สิบห้า ไอ เห็นนะห้าคูณสามนะสิบห้ามี i หน่วยก็เป็นกิโลกรัมคูณเมตรหารด้วยวินาทียกกำลังสองเขียนไว้อย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเป็นหน่วยก็คือนิวตันก้อนนี้ก็คือนิวตันคุณจะพบว่าสิ่งที่เราได้จากตรงนี้จากที่คุณเขียนนะครับคุณจะเห็นได้ว่านี่คือทิศของความเร่งนะครับ ตัว i เนี่ยคือทิศของความเร่งซึ่งทิศของความเร่งก็จะถูกส่งต่อมาที่ทิศของแรงเห็นไหมตัวนี้คือทิศของแรงลัพธ์นะครับ ก็คือทางด้านซ้ายมือเขียนกำกับมาด้วย เห็นนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มาครับที่เมื่อกี้นี้เรามีคำพูดบอกเอาไว้ว่าทิศของความเร่งจะเป็นทิศเดียวกับทิศของแรงลัพธ์เห็นไหมแรงลัพธ์ สิบห้า ไอ นะครับก็คืออยู่ในทิศ I ความเร่งก็ทิศ I เห็นไหมครับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นความเร่งกับแรงลัพธ์มีทิศเดียวกันโอเคนี่ก็คือคำอธิบายคำพูดตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันเมื่อกี้นี้ยังไม่หมดนะครับเขียนกันต่อ ดูต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ จะจบแล้ว เมื่อกี้นี้เราได้ออกมาว่าสมการของเราเนี่ยก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ สมการนี้เป็นสมการในรูปเวกเตอร์นะครับ เพราะว่าด้านซ้ายมือก็ปริมาณเวกเตอร์ ด้านขวามือตรงนี้ก็ปริมาณเวกเตอร์นะครับ เราบอกว่าตัวซิกมา F เนี่ยเป็นเวกเตอร์ ถ้าเราใช้ระบบแกน x y z เราสามารถเขียนซิกมา F เนี่ยหรือแรงลัพธ์ในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบได้ครับ ก็คือซิกมา F เนี่ยก็เขียนในรูปเวกเตอร์ส่วนประกอบตามแนวแกน x เป็นพื้นฐานของเวกเตอร์ไง เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าอันไหนเป็นเวกเตอร์ปุ๊บ เราโยนเข้าไปเป็นสมบัติของเวกเตอร์ได้เลย ก็ทำให้เราทำได้ง่ายนะครับ เพราะงั้นมันก็สามารถเขียนในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบตามแนวแกน x บวกกับเวกเตอร์ส่วนประกอบตามแนวแกน y และเวกเตอร์ส่วนประกอบตามแนวแกน z ได้ทำนองเดียวกันกับความเร่งครับ ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์เราก็สามารถเขียนเป็นส่วนประกอบตามแนวแกน x รวมกับส่วนประกอบตามแนวแกน y แล้วก็ส่วนประกอบตามแนวแกน z ครับ จากนั้นผมเอาตัวนี้นะครับ ซึ่งเท่ากับด้านขวา ตัวนี้ซึ่งเท่ากับด้านขวาแทนลงไปในนี้นะครับ ก็คือทำแบบนี้ และเราก็จะได้สมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบก็คือแบบนี้นะครับ ผมแทนลงไปปุ๊บ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่าบวกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบวกนะครับซิกมา fy บวกกับซิกมา fc ก็เท่ากับมวล m นะแล้วคูณอยู่กับความเร่ง ความเร่งคือก้อนนี้ในรูปของส่วนประกอบนะครับ ตามแนวแกน x แกน y แล้วก็แกน z ครับ จากนั้นผมอันนี้คูณกระจายเข้าไปนะนะก็เป็นการคูณด้วยปริมาณสเกลาธรรมดา ก็เหมือนกับการเอาสเกลาคูณเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเราเคยทำมาแล้วจากตอนเรื่องเวกเตอร์นะครับ ผมคูณเข้าไปก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะได้ว่าเวกเตอร์สองด้านนี้เนี่ยเท่ากันเห็นไหมเวกเตอร์สองอันเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อส่วนประกอบของมันตามแนวแกนเดียวกันต้องเท่ากันนั่นก็คือส่วนประกอบตามแนวแกน x อันนี้คือส่วนประกอบตามแนวแกน x ก็ต้องเท่ากัน ส่วนประกอบตามแนวแกน y ส่วนประกอบตามแนวแกน y ก็ต้องเท่ากัน และส่วนประกอบตามแนวแกน z ก็ต้องเท่ากับส่วนประกอบตามแนวแกน z ครับ เพราะฉะนั้นสมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราสามารถเขียนในรูปของเวกเตอร์ส่วนประกอบได้ออกมาเป็นสามสมการแบบนี้นะครับ ก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับมวล m คูณกับความเร่งตามแนวแกน x ซิกมา fy เท่ากับมวล m คูณกับความเร่งตามแนวแกน y และซิกมา fc เท่ากับมวล m คูณกับความเร่งตามแนวแกน z ครับ โอเค อธิบายมายาวเหยียดก็เพื่อต้องการที่จะให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ตอนนี้ครบหมดแล้วครับนะ เพราะฉะนั้นผมสรุปนะครับ เราได้สมการออกมาหนึ่งสมการก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เป็นสมการในรูปของเวกเตอร์นะครับ โดยที่ซิกมา F ตัวนี้ต้องไม่ลืมว่าเป็นแรงลัพธ์นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเขียนแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุแล้วก็รวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ จากนั้นสมการเนี้ยคุณสามารถแยกออกเป็นเวกเตอร์ส่วนประกอบได้ก็คือเป็น สาม สมการตามแกน x y แล้วก็ z ซึ่งจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับระบบพิกัดที่คุณเลือกใช้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็ใช้แกนพิกัดฉากนะครับ เพราะงั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น สาม สมการย่อยๆ แบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ สอง ของนิวตันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ง่ายๆนะครับ เสริมไป ไปดูกันในวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ค่อนข้างยาวแล้ว